สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมวยมีข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังจะเข้าสู่อุตสาหกรรมประกันชีวิต ลองมาฟังกันดูนะคะกับหัวข้ออาชีพตัวแทนประกันไม่ใช่แค่การขาย แต่คือการช่วยเหลือชีวิตคน ลองไปฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันก่อนนะคะในส่วนของจุดเด่น อาชีพตัวแทนประกันชีวิต มีจุดเด่นคือรายได้ไม่จำกัดค่ะ รายได้ก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็ความทุ่มเทของตัวแทน ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากนะคะ ความยืดหยุ่นในการทำงาน อาชีพนี้นะคะสามารถบริหารจัดการเวลาทำงานได้เองนะคะ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศตามเวลาที่กำหนดของบริษัทนะคะ ต่อมาการสนับสนุนจากบริษัท มีระบบการฝึกอบรมที่เข้มงวด แล้วก็มีเครื่องมือรองรับการขาย เช่นแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์ช่วยสนับสนุนการขายให้กับตัวแทนของเราด้วยนะคะ ต่อมาโอกาสในการเติบโตในสายอาชีพของตัวแทนประกันชีวิต จุดเด่นก็จะมีโครงสร้างการเติบโตที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ตัวแทนไปจนถึงระดับผู้บริหารระดับสูงเลยนะคะ เมื่อมีจุดเด่นมันก็ต้องมีจุดด้อยเนาะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะว่าจุดด้อยของธุรกิจนี้คืออะไร นี่ก็จะเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ จุดด้อยนะคะ จุดด้อยของอาชีพตัวแทนประกันชีวิตก็คือความไม่แน่นอนของรายได้ค่ะ รายได้จะขึ้นอยู่กับยอดขายแล้วก็ความสามารถในการหาลูกค้า ซึ่งก็อาจจะไม่สม่ำเสมอ ถ้าหากคุณไม่มีวินัยในการทำงานทุกๆวันนะคะ แล้วก็สองเนี่ยความกดดันในการหาลูกค้าค่ะ คืออาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยคือจะต้องมีความสามารถในการหาลูกค้าใหม่ๆนะคะ หาแหล่งลูกค้าใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเดิมอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือต้องไปมาไปมาหาสู่กันนะคะ ไปเยี่ยมเยียนกัน ไปมีการโทรทักทายหาลูกค้าเก่าบ้างนะคะ เมื่อเรารู้จุดดีจุดด้อยไปแล้วนะคะ เราก็มาดูว่า เอ๊ะ แล้วการสนับสนุนจากบริษัทประกันชีวิตนี่จะสนับสนุนอะไรกับคนที่เป็นตัวแทนประกันบ้างนะคะ ของไทยประกันชีวิตนะคะ จะมีในเรื่องของการสนับสนุนตัวแทนอย่างเต็มที่ผ่านการฝึกอบรมที่มีคุณภาพ ซึ่งก็จะมีให้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีเครื่องมือดิจิทัลนะคะ ที่ช่วยในการขาย แล้วก็การบริหารจัดการลูกค้า แล้วก็การบริหารจัดการทีมนะคะ มีความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงของบริษัท ก็บริษัทไทยประกันชีวิตก็จะเป็นบริษัทแห่งแรกของคนไทยนะคะ ที่มีการก่อตั้งมา ก็ดำเนินธุรกิจมามากกว่า แปดสิบ ปีแล้วค่ะ วัฒนธรรมในการทำงานของบริษัทเรา บริษัทมีการส่งเสริมการทำงานที่เป็นทีมนะคะ มีการฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตัวแทนนั้นสามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างเป็นมืออาชีพ และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ด้านการประกันชีวิต แล้วก็สัญญาเพิ่มเติมที่ครอบคลุมหลากหลายกลุ่มลูกค้านะคะ ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายกลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปแล้วก็ครอบครัวค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มนี้ก็จะเป็นประกันชีวิตสะสมทรัพย์ เช่น แผนออมเงินเพื่อการศึกษา การแต่งงานนะคะ หรือเป้าหมายในอนาคต ประกัน ประกันคุ้มครองรายได้นะคะ ช่วยดูแลครอบครัวในกในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยนั้นเสียชีวิตนะคะ แล้วก็สัญญาเพิ่มเติมที่แนะนำก็จะเป็นคุ้มครองสุขภาพทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก คุ้มครองอุบัติเหตุแล้วก็ทุพพลภาพ สัญญาเพิ่มเติมค่ารักษาพยาบาล เรามาดูกลุ่มต่อไปคือกลุ่มของคนวัยทำงานค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่แนะนำสำหรับกลุ่มนี้ก็จะเป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวค่ะ ประกันชีวิตเพื่อการเกษียณ วางแผนสำหรับการเกษียณที่มั่นคงนะคะ สัญญาเพิ่มเติมที่แนะนำก็คือคุ้มครองโรคร้ายแรง เช่นมะเร็งหัวใจ คุ้มครองรักษา ค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้ที่ไม่มีสวัสดิการค่ะ ต่อมาเป็นกลุ่มของนักธุรกิจและก็เจ้าของกิจการค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมก็จะเป็นประกันชีวิตสำหรับการวางแผนมรดก เป็นการจัดสรรทรัพย์สินนะคะ ให้แก่ทายาทอย่างมีประสิทธิภาพ สัญญาเพิ่มเติมที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นคุ้มครองโรคร้ายแรงหรืออุบัติเหตุในกรณีผู้บริหารระดับสูงนะคะ ต่อมากลุ่มของผู้สูงอายุ ผลิตภัณฑ์ที่แนะนำก็จะเป็นประกันชีวิตเพื่อการดูแลผู้สูงอายุ ก็เป็นการเน้นคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล แล้วก็การมอบเงินชดเชยให้กับครอบครัวค่ะ ประกันแบบจ่ายเบี้ยสั้นนะคะ เช่น ห้า ปีหรือ สิบ ปี สัญญาเพิ่มเติมที่แนะนำก็จะเป็นคุ้มครองโรคร้ายแรงที่มักจะเกิดในวัยผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่าย ซึ่งก็เป็นที่นิยมกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่าย ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มเด็กและก็เยาวชน ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมก็จะเป็นประกันสะสมทรัพย์เพื่อการศึกษาช่วยในเรื่องการวางแผนค่าเล่าเรียนให้กับเด็กๆ สัญญาเพิ่มเติมที่แนะนำก็จะเป็นคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสำหรับเด็กค่ะ คุ้มครองอุบัติเหตุด้วยค่ะ ต่อมาเป็นกลุ่มที่ต้องการในเรื่องของการลดหย่อนภาษีโดยเฉพาะเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มนี้ก็จะเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญค่ะ สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดตามกฎหมายกำหนดเลย ประกันสุขภาพก็ลดหย่อนได้ภาษีได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สัญญาเพิ่มเติมที่แนะนำก็จะเป็นคุ้มครองสุขภาพแบบเหมาจ่าย คุ้มครองอุบัติเหตุ และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ ยังมีในเรื่องของโครงสร้างผลตอบแทนสำหรับตัวแทนประกันชีวิตที่หลากหลายและก็ครอบคลุมค่ะ เพื่อสร้างแรงจูงใจและก็สนับสนุนการทำงานของตัวแทนของบริษัทอย่างเต็มที่ค่ะ เรามาดูในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะคะ ค่าคอมมิชชั่นปีแรกตัวแทนจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากเบี้ยประกันปีแรก ซึ่งอัตราค่าคอมมิชชั่นจะแตกต่างกันไปตามประเภทของแบบประกันในแต่ละแบบนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์ ไปจนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเบี้ยประกันปีแรก ต่อมาค่าคอมมิชชั่นปีต่ออายุค่ะ เมื่อกรมธรรม์มีการต่ออายุตัวแทนก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมจากเบี้ยประกันปีต่ออายุ ซึ่งเป็นรายได้แบบ Passive Income ค่ะ ที่ช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ต่อมาเป็นค่าบริหารทีมงานสำหรับตัวแทนที่ก้าวสู่ตำแหน่งของผู้บริหาร เช่นผู้บริหารหน่วยหรือผู้บริหารศูนย์ก็จะได้รับค่าบริหารทีมงานเพิ่มเติมจากผลงานของทีมงานในสังกัด ซึ่งอัตราค่าบริหารนี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและก็ผลงานรวมของทีมค่ะ สาม โบนัส และก็รางวัลพิเศษ บริษัทมีการมอบโบนัส และก็รางวัลพิเศษให้กับตัวแทนที่มีผลงานยอดเยี่ยม เช่นโบนัสรายปี โบนัสรายเดือนนะคะ รางวัลการแข่งขันระหว่างเดือน แล้วก็รางวัลท่องเที่ยวต่างประเทศ เพื่อสร้างแรงจูงใจ แล้วก็ยกย่องความสำเร็จของตัวแทน สี่ สวัสดิการและสิทธิประโยชน์อื่นๆ นอกจากค่าตอบแทนทางการเงิน บริษัทก็ยังมีสวัสดิการต่างๆสำหรับตัวแทนด้วยนะคะ เช่น สวัสดิการค่ารักษาพยาบาล การฝึกอบรมพัฒนาทักษะ และโอกาสในการเติบโตในสายอาชีพค่ะ โครงสร้างผลตอบแทนเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนและสร้างแรงจูงใจให้กับตัวแทนไทยประกันชีวิตในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว สนใจสมัครร่วมทีมกับพวกเรานะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก สี่ สอง มาได้เลยนะคะ ยินดีแล้วก็ต้อนรับทุกท่านเข้ามาร่วมธุรกิจในอุตสาหกรรมประกันชีวิตกันค่ะ สวัสดีค่ะ